สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับนี่จะพามาชมปืนยิงปลานะครับ ตัวนี้เป็นมือสอดราง K2 นะครับเป็นรุ่นมือสอดราง K2 นะครับเป็นงานไม้ประดู่แอฟริกานะครับ เป็นงานไม้ประดู่แดงนอกนะครับประดู่นอกนะครับ สวยๆเลยนะครับ สีมันจะแดงจัดมากนะครับ แล้วก็ตัวรางเนี่ยเป็นราง K2 ซึ่งราง K2 เนี่ยจะหนากว่าราง K1 ครึ่งหนึ่งนะครับ หนากว่าราง K1 แทบจะเท่าหนึ่งนะครับ ก็จะมีน้ำหนักหน่อยแต่ว่าจะแลกมาด้วย เราจะได้ความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ ตัวนี้ตัวราง K2 นะครับแข็งสุดๆนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกมีตัวช่วยล็อกนะครับ ตัว Easy Lock นะครับ ตัวนี้ Easy Lock นะครับ แล้วก็มี safe นะครับ ป้องกันการลั่นนะครับ เข้า safe ปลด safe ยิงนะครับ เข้า safe เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับปลด safe ยิงได้นะครับ ตัวนี้ระบบไกผมรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ตัวราง K2 เนี่ย เมื่อก่อนระบบไกผมจะบังคับใช้ได้เฉพาะลูก 5 มิลนะครับ ตอนนั้น เราต้องการให้ลูกค้าใส่เฉพาะลูก 5 มิลยิง เพราะราง K2 เนี่ยเราจะออกแบบมาสำหรับลูกดอก 5 มิล มันจะพอดีกับรางเลยนะครับ จะฟิตพอดีกับรางเลย ฟิตแต่ไม่ฝืดนะครับ จะกระชับพอดีเวลายิงจะมีความแม่นยำมากๆนะครับ ถ้าราง K2 เนี่ยถ้าใส่กับลูก 5 มิลนะครับ เราก็เลยออกแบบระบบไกให้ใส่กับลูก 5 มิลได้เท่านั้นนะครับ ไปใส่ลูก 4 มิลไม่ได้นะครับ มันก็ใส่ได้ครับ มันจะเกี่ยวนิดเดียวนะครับ บางทียิงไปนานๆไปมันก็จะหลุดนะครับ มันก็ใช้ยิงได้นะครับเมื่อก่อน แต่ตอนนี้นะครับเราออกแบบมาใหม่แล้วนะครับ ตัวระบบไกเนี่ยเราทำให้ใส่ลูก 4 มิลได้ด้วยนะครับ เผื่อลูกค้าเอาไปแล้ว มีลูก 4 มิลอยู่แล้วนะครับ หรือต้องการใส่ลูก 4 มิลก็ใส่ลูก 4 มิลได้เลยนะครับ ตอนนี้ใส่ 4 มิลยิงได้ด้วยนะครับ ตัวไก นะครับ แต่นะครับลูกดอกที่เราแถมไปให้เราจะแถมเป็นลูก 5 มิลไปให้นะครับ ก็คือมันจะมีความแม่นยำนะครับ มันจะกระชับกับรางแล้วก็มีความแม่นยำแต่ถ้าลูกค้ายิงไปแล้วมันขาดมันหายจนลูกดอกมันหมดแล้วนะครับ ถ้า ลูกค้าหาที่ซื้อไม่ได้นะครับ หรือว่าเรามีลูกดอก 4 มิลอยู่แล้วเราอยากจะใส่ยิงก็ใส่ยิงได้เลยนะครับ ตัวนี้ สามารถใส่ลูก 4 มิลได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวงานนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นงานประดู่นอกนะครับ เป็นไม้ประดู่แอฟริกานะครับ เนื้อไม้มันจะแดง แดงเข้มมากนะครับ ดู แดงจัดมากนะครับ แดงเข้ม นะครับ ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ราคา 2,800 นะครับลืมแจ้งราคาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตัวนี้ราคา 2,800 บาทนะครับ ทรงมือสอดนะครับ ทรงมือสอด 2,800 บาทนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมียางให้ 2 ชุดนะครับ ลูกดอก 2 ลูก ยาง 2 ชุด ลูกดอก 2 ลูก ท่อ PE 100 ปอนด์ 1 ชุดแบบนี้นะครับ ตัวปีกค้างคาวเป็นปีกอลูมิเนียมนะครับ เป็นปีกอลูมิเนียมขนาด 50 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปีกที่ผมออกแบบมาใหม่นะครับ ปีกอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ เป็นปีกเฉพาะของค่ายเรานะครับ ก็ออกแบบมาครบทุกอย่างเลยนะครับ ใส่ roller รองรับ roller ได้นะครับ ตัวนี้ roller ได้ใส่เป็นยิงธรรมดาได้นะครับ แล้วก็มีน็อตใส่น็อตบูทปลายก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะไปเลือกใส่เลยนะครับ ก็ที่เราให้ไปก็จะเป็นปีกแบบนี้นะครับ ปีกอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ยางไป 2 ชุดก็ใส่กับรูสไลด์ได้ปกติเลยนะครับ ก็มัดปมยางแล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ก็ใส่กับรูสไลด์ยิงได้เป็นปกติเลยปีก 50 เซนนะครับ หรือว่าลูกค้าที่เคยใช้เป็นปีกน็อตบูทนะครับ เป็นน็อตบูทนะครับ ก็ใส่เป็นน็อตบูทปลายปีกเราก็ทำรูรองรับไว้ให้นะครับ ส่วนลูกค้าที่จะสั่ง roller ไปใส่เพิ่มนะครับ เราก็มี roller รองรับไว้ให้หมดนะครับ เนี่ยตัวนี้สำหรับ 2 รูนี้เป็นสำหรับรู roller roller ที่เป็น roller สแตนเลส roller ครอบนะครับ ส่วนตัวนี้ 2 รูนี้ก็จะเป็นรู roller เปลือยนะครับ ตัวนี้ปีกตัวนี้เราออกแบบมาให้ใส่ roller คู่ได้ด้วยนะครับ ใส่ roller คู่เลยนะครับเนี่ยครับจะเป็น roller เปลือย roller Super Lean นะครับใส่คู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกยางตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ปีก roller คู่ด้วยได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แต่ชุด roller ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็คือเนี่ยเราให้เป็นปีกธรรมดาไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะไปลองใส่ roller ก็ใส่ทีหลังสั่งซื้อทีหลังก็ได้นะครับ หรือจะซื้อไปสั่งซื้อไปพร้อมเลยก็ได้นะครับ roller คู่ละ150 บาทนะครับ roller Super Lean เนี่ย คู่ละ150 บาท มันต้องใส่ 2 คู่นะครับถึงจะยิงยาง 2 เส้นได้ หรือจะใส่ roller เป็น roller เดียวก็ใส่ได้นะครับ roller เดียวก็สั่งไปคู่เดียวนะครับ ก็ใส่เป็นยางเส้นเดียวได้นะครับ ถ้าจะใส่ roller คู่เป็นยาง 2 เส้นก็ต้องสั่ง roller ไป 2 คู่นะครับ ก็คู่ละ150 บาทนะครับ ส่วนยางเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ยางต้องยาวกว่านี้นะครับ ยางตัวยางเนี่ยเราตัดเป็นยางเป็นปีกธรรมดาไปให้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนยางก็ชุดละ100นะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกลูกละ50 บาทนะครับ ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์เนี่ยชุดละ100 บาทนะครับ ประมาณนี้ช่องทางการติดต่อตามนี้เลย 0972688650 นะครับ แต่เราก็แนะนำนะครับ แนะนำให้ใส่ยิงเป็นตัวนี้มันก็แรงอยู่แล้วนะครับ เราใส่ยางไป2ชุด3ชุดก็ได้นะครับนี่ครับมันมีรูรองรับไว้หมดนะครับ ก็ปีกเนี่ยเราทำร่องสไลด์ให้รับยางได้4ชุดนะครับ สามารถใส่ยางรับยางได้4ชุดนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็น roller ก็ใส่2นะครับ แล้วก็ใส่เสริมได้อีกเป็น3นะครับ หรือจะใส่ตรงบูทปลายปีกเลยก็ได้นะครับ เราทำรองรับไว้ให้หมดนะครับ แต่ชุดที่เราให้ไปก็จะเป็นปีกธรรมดาก็ใส่กับร่องสไลด์ได้เลยนะครับ 2,800 บาทนะครับ ในราคา 2,800 บาท นะครับ ได้ครบชุดแบบนี้นะครับยาง2ลูก2ท่อ PE 1นะครับ ระยะชักนะครับ ก็จากหน้าไกจนถึง ตำแหน่งนี้นะครับ ใต้ปีกนะครับ จากหน้าไกเนี่ย70 เซนนะครับ จากปลายมาถึงประมาณตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งยางเนี่ย40 เซนนะครับ ก็เป็นราง 120 เซนนะครับ ราง 120 เซนชัก 70 นะครับ ทิ้งปลายถึงตำแหน่งยางนะครับ 40 เซนนะครับ ประมาณ 40 40 หน่อยๆนะครับ ทำไมผมถึง ต้องเอาเป็นระยะยางปีกแต่ละรุ่นมันจะโค้งไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม บางรุ่นก็มันจะโค้งลงมาเยอะนะครับตำแหน่งยางก็จะต่ำลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ บางรุ่นมันตรงตำแหน่งยางก็จะอยู่สูงนะครับ เราวัดเอาตรงนี้มันก็ไม่ได้ครับเราต้องวัดเอาตำแหน่งยางเพราะปีกแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยตัวนี้ก็เลยถ้าวัดจากปลายมาถึงตำแหน่งยาง ถึงตำแหน่งยางก็ประมาณ40 เซน40 หน่อยๆประมาณนี้นะครับ ก็ตีซะว่าเป็นระยะ ราง120 เซนชัก70ทิ้งปลาย40นะครับตัวนี้ 2,800 บาทนะครับ ให้ดู รูปทรงมานะครับ ต่อท้ายนะครับท้ายไม้ตัวเดียวกันนะครับ ท้ายก็เป็นไม้ประดู่นอกแล้วก็ขั้นกลางเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับใครสนใจรุ่นมือสอดราง K2 นะครับ ตัวนี้ ช่องทางการติดต่อฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง0972688650นะครับติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ